โอ้โบสถ์สวยๆนี่คือวัดเศวตฉัตร อยู่แถวคลองสานนะจ๊ะ คลองสานอยู่ถนนเขาเรียกว่าถนนเจริญนคร นี่น่าจะเป็นตั้งแต่สมัยน่าจะสร้างตั้งแต่รัชสมัย ไม่รู้จะไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปทำประวัติอีกนิดนึง <laughs> โอ้ นะอยู่ริมถนน เจริญนครละอันนี้บูรณะใหม่ทาสีใหม่สวย รัชกาลที่3หรือเปล่าเนี่ยจะอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา นี่กำลังทำเมนอยู่เนาะสร้างเมน แล้วก็เข้าไปนู่นก็จะเป็นชุมชนบ้านคนแล้วก็ออกไปสู่ แม่น้ำเจ้าพระยา แต่ว่าเห็นโบสถ์สวยค่ะบูรณะใหม่สวยมาก นะคะโบสถ์ปิด6 โมงเย็น วันนี้ย่ามาเดินในวันเฉลิมพระชนมพรรษา รัชกาลที่10เป็นสถาปัตยกรรมเนาะสวย ลักษณะนี้เหมือนทรงรัชกาลที่3พระประธานจะเป็นทรงนี้ด้วยนะเป็นพระนาคเหมือนมีนาคปกอยู่ข้างบน สวยงามมากเลยค่ะ ที่นี่เขาจะมีตลาดนัดตอนเช้าแต่ย่ามาบ่ายละ เรามาไหว้พระกันนะคะ เงียบๆสงบอย่างนี้โอ้ใช้เครื่องดูดฝุ่นแบบนี้ด้วยนะ สวยงามมากเลยค่ะนี่ มาไหว้พระกันนะจ๊ะ นี่คือวัดเศวตฉัตร สวยค่ะสวยนะคะ สวยงามมองไปทางด้านนี้ ก็จะเห็นตึกฝั่งนู้นสูงๆอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา นะฝั่งนี้ก็จะมีโรงเรียนด้วยนะ โรงเรียนวัดเสวต ก็ยังมีการก่อสร้างมีการบูรณะ ปฏิสังขรณ์ มาดูความงามนี่หน้าต่าง เขาทำสวยงาม องค์พระสาธุสาธุจ้า พามาชม นี่สวยงามนะคะจะเป็นตึกแบบ เป็นอารามแบบสวย มีโรงเจด้วยนะโรงเจ หลวงพ่อโบสถ์บน เดี๋ยวเราไปฝั่งนี้ ตอนเช้ารอบนี้ก็จะเป็นตลาดนัด นะ ตลาดนัดยามเช้า ของเยอะมาก เคยดูคลิปของน้องๆมีเหมียวเหมียวด้วยเหมียว เหมียวเหมียวเรามาดีนะ เรามาในวันที่ทุกคนเสร็จกิจกรรมแล้ว บ่ายๆนะคะบ่ายๆวันหยุดวันเฉลิม เป็นวันอาทิตย์ด้วยปีนี้เนาะ ก็มีพื้นที่บริเวณสวยๆน่าเดินเนาะเวลาเวียนเทียนจะเดินรอบโบสถ์เหมือนวัดสมัยก่อนสมัยย่าเด็กๆนะจะมี ใบเสมาอยู่ตรงนี้แบบนี้เวลาเราเดินเราก็จะเดินวนขวา สวยงามนะจ๊ะ เอาความงามที่เป็นถาวรวัตถุมาให้ชมนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนๆที่ทำ YouTube หรือว่าคนที่สนใจ นี่นะคะ จะมีความงามแบบ สมัยน่าจะรัตนโกสินทร์ ตอนต้นๆนะ เกือบๆจะเป็น 2535 โอ้อันนี้ถ้าเป็นที่สงขลาก็จะมีเจดีย์แบบนี้นะ เจดีย์จะเป็นเจดีย์แบบพื้นทราย อันนี้เขาน่าจะบูรณะแล้วทำเป็นพื้นปูนหมดเลย เนาะในวันเฉลิมพระชนมพรรษา เรามาหาสิ่งสวยๆงามๆให้เพื่อนๆชม นะคะ เนี่ยชอบเขา ใช้งานปูนปั้นนะ ปูนปั้นด้านหน้าจั่วสวยๆแบบนี้ อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นโบสถ์อีกรุ่นหนึ่ง สวยงาม เนาะ สาธุสาธุนะ เป็นเขตที่ เขาจะเก็บกระดูกบรรพบุรุษเนาะคนที่อยู่มานาน แล้วด้านหลังก็จะมีโรงเรียน นี่กำลังบูรณะกำลังทำใหม่ นะ มาชมวัดจ้ะชมวัดสวยๆตรงนี้มีทางออกหรือเปล่านะ เราค่อยๆเดินไปหาทางออก นะ รอบ เจดีย์ก็จะมีที่เก็บกระดูก อ๋อก็กำลังซ่อม ขนกระเบื้อง มันจะมีประตูออกด้านหนึ่ง แล้วประตูออกด้านข้าง แล้วก็ออกประตูด้านหลัง สวยงามนะคะ เพื่อนๆ ใจสงบเราก็จะเกิดไอเดียเกิดความคิดดีๆนะ จะได้รังสรรค์สิ่งดีๆสวยๆ ความภาคภูมิใจของคนไทย <laughs> ชื่นตาชื่นใจจัง เนาะลองกับ Hello ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ และเจอกันใหม่อีกต่อไป คลิปต่อไปจะไปดูวัดสวยๆที่ไหนอีก <laughs> อันนี้ถือว่าใกล้บ้านเพราะว่าย่ามาอยู่ฝั่งธน เนี่ยแล้วก็ วันว่างที่เด็กๆไม่อยู่ ก็มาหาวัดสวยๆถ่ายให้ดูกันนะคะ ขอบคุณนะคะที่มารับชม แล้วก็เจอกันใหม่ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ ขอให้พระคุ้มครอง เทวดารักษา ขอบคุณค่ะ สวยไหม สวยมากเลย สวยนะต้องมองบนหน้าจั่ว หน้าจั่วจะสวยมาก หน้าจั่วจะสวยมาก นะคะ ขอบคุณนะจ๊ะ โอเค นะเห็นคนเขาทำความดีแล้วก็สนับสนุน เห็นวัดดีๆสวยๆนะ ย่ารู้จักวัดนี้ก็จากน้องปุ้ยออนทัวร์ ที่เข้ามาเที่ยวตลาดยามเช้า ของวันอาทิตย์โอ้ล้นหลามไปถึงข้างนอก หรือจะเก็บกวาดเรียบร้อยแล้ว นะคะบริเวณวัด ก็จะมีศาลามีกุฏิ นะ แต่ถ้ายังคงความสวยงามแบบนี้ไว้ ชื่นตาชื่นใจจังเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณน้องๆนะคะ ที่เข้ามาชม เข้ามาเป็นกำลังใจ นะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จเด้อ ตามที่หวังนะ เอาสิ่งที่มันอยู่ใกล้ตัวเรามานำเสนอเนาะ ฝนตกแดดออก ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง ดูแลสุขภาพนะจ๊ะ เก็บคลิปเอาไว้ดูดีๆนานๆ ช่วงนี้ก็เป็นวันเฉลิมเนาะ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10พระนามท่านก็วชิราลงกรณ์ใช่ไหม วชิราลงกรณ์ก็จะมีตัววอแหวนเนี่ยนำหน้า ก็จะคล้ายของร.9 ร.9จะเป็นภูมิพลใช่ไหม นี่ก็จะเป็นวอแหวน อยู่กลางแดดจะมองไม่ค่อยเห็นแล้ว <laughs> วอแหวนเนาะ วอแหวนนี่พระอาทิตย์ เจิดจ้ามากเลยบ๊ายบายวันนี้ ลาด้วยสิ่งงามๆ โชคดีโชคดีร่ำรวยร่ำรวย นะเป็นอีกวัดหนึ่งที่มีรูปทรง แล้วก็ การออกแบบ สวยงามแล้วก็เอื้อพื้นที่อะเนาะ เอื้อพื้นที่ เป็นตลาดให้คนมาขายของ คนก็ได้จับจ่าย ซื้อหาของจำเป็น นะคะ บ๊ายบายจริงๆแล้วล่ะโอเคพระคุ้มครอง เทวดารักษา วัดเศวตฉัตร อยู่ คลองสาน อยู่ถนนเจริญนครจ้า บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป โอเค ขอบคุณทุกท่านจ้า